ต้องยอมรับว่ากว่าที่จะได้ตัวเลขภาษีสหรัฐที่ร้อยละ 19 ไทยต้องมีการปรับเงื่อนไขข้อเสนอจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ แต่อัตราภาษีที่ออกมาก็ไม่ได้เกินความคาดหมายที่ภาคเอกชนประเมินเอาไว้ ว่าจะเกาะกลุ่มในกลุ่มประเทศอาเซียนใกล้เคียงกัน มีท่าทีจากภาคเอกชนโดยหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ที่ระบุว่าแม้อัตราภาษีที่ไทยได้รับจะสูงกว่าอัตราภาษีพื้นฐาน แต่การเจรจาจนสามารถลดลงจากร้อยละ 36 เหลือร้อยละ 19 ได้ในเวลาที่จำกัด ถือเป็นอัตราภาษีที่ไทยสามารถแข่งขันได้ครับ แต่รัฐบาลนั้นต้องพิจารณามาตรการรับมือกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการ โดยเฉพาะการเร่งขยายตลาดใหม่ และการรับมือกับภาษีทรานชิปเมนต์หรือว่าภาษีสวมสิทธิ์สินค้า ที่อาจถูกสหรัฐเรียกเก็บเพิ่มเติม สอดคล้องกับท่าทีของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ระบุว่าอัตราภาษีที่ไทยได้รับ ถือว่ายอมรับได้ ขณะที่สภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยมองว่าอัตราภาษีที่ไทยถูกเรียกเก็บไม่เกินร้อยละ 20 ทำให้ผู้ประกอบการภาคการส่งออกของไทยยังสามารถแข่งขันได้เช่นกันครับ
ว่าจะดีกับประเทศไทยมาก เพราะว่าคู่แข่งหลักของเราก็คือเวียดนามมาเลอินโดเนี่ยได้ rate อยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไทยอยู่ใน rate ประมาณนี้เนี่ยผมว่าในภาวะการแข่งขันเนี่ยก็ไม่เสียหาย ก็แข่งขันกันต่อได้
ถ้าจับสัญญาณจากโพสต์ของหัวหน้าทีมไทยแลนด์นายพิชัยชุนหวชิระนะครับที่ระบุว่าการทำงานหลังจากนี้ยังไม่สิ้นสุดเพราะแม้ว่าจะรู้อัตราภาษีแล้วนะครับแต่ก็ยังมีผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการไทยหลังเปิดตลาดนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเพิ่มมากขึ้นซึ่งจะต้องมีการออกมาตรการรับมือกับระเบียบการค้ารูปแบบใหม่นะครับขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการสำรวจความเห็นของภาคธุรกิจนะครับพบว่าแนวโน้มธุรกิจไทยในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้หดตัวจากปีก่อนนะครับซึ่งปัจจัยจากภาษีตอบโต้ของสหรัฐอาจมีผลต่อรายได้และกำลังซื้อซึ่งทุกฝ่ายต้องเตรียมออกมาตรการรับมือนะครับทั้งเรื่องของดอกเบี้ยรวมไปถึงมาตรการจากรัฐบาลหากมีความเสี่ยงที่จะเกิดผลกระทบกับเศรษฐกิจมากขึ้นครับ
ถ้ามันมีความต้องการอะไรมันไม่ใช่มีแค่ดอกเบี้ยอย่างเดียวก็ต้องมีมาตรการหลาย ๆ เรื่องที่คุยกันอยู่ทางภาครัฐเอง ก็มีการพูดคุยในเรื่องของมาตรการนี้อยู่ เช่นเดียวกันในแง่ของการช่วยเหลือถ้ามีความเสี่ยงต่อจากตรงไหนเพิ่มขึ้นคงต้องช่วยกันหลาย ๆ มาตรการค่ะ
ข้อเสนอที่ไทยยื่นไปแลกกับภาษีในอัตราร้อยละ 19 ครั้งนี้นะครับยังคงเป็นการเปิดตลาดสินค้าเกษตรการซื้อเครื่องบินและการนำเข้าพลังงานจากสหรัฐเพิ่มขึ้นหลายรายการนะครับมากกว่าเดิมซึ่งสัดส่วนในการยอมเปิดตลาดที่แท้จริงยังไม่มีรายละเอียดที่แน่ชัดภาคเอกชนก็เชื่อนะครับว่าการเจรจาต่อในรายละเอียดจะช่วยให้สามารถปรับปรุงเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ในอนาคตเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อภาคธุรกิจของไทยครับ